สวัสดีครับ เจ เอ็น เค เพาเวอร์ทูลส์ ออนไลน์ ดอท คอม วันนี้ขอนำเสนอ ปั๊มลม Puma ห้า แรงม้า ความจุถัง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตร ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รุ่น พี พี สามห้า เอ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆของทางร้านเราด้วยนะครับ เราจะลอง test เครื่องจากไม่มีลมกันเลยนะครับ Pressure ในถังเป็นศูนย์ แรงอัดในถังเป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้ต่อไฟเข้าแล้ว นี่ครับ เรามาดูที่ Pressure Gauge ลมค่อนข้างจะขึ้นไวนะครับ ชุดอุปกรณ์ด้านหน้านะครับ จะประกอบไปด้วย Pressure Gauge นะครับ ตัวที่ผมชี้ตัวนี้ แล้วก็บอลวาล์วขนาดสี่หุ่นจะให้มาสองอันนะครับ เรามาดูที่ Nameplate กัน ตัวนี้ Nameplate จะลงโมเดลไว้ว่า พี พี สามห้า เอ ห้าแรงม้านะครับ ขนาดลูกสูบขนาด แปดสิบ มิล จะมีทั้งหมด สาม ลูก ความจุถัง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตร นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะทำแรงอัดได้มากสุดอยู่ที่ สิบบาร์ อันนี้จะเป็นบอกข้อควรการเติมน้ำมันนะครับ นะครับ เติมแค่ครึ่งเดียวของที่ดูน้ำมันก็พอนะครับ ไม่ต้องเติมมากจนเกินไป ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นข้อควรปฏิบัติและการบำรุงรักษา ตัวนี้แนะนำให้ลูกค้าทุกท่านอ่านนะครับ เพื่อที่จะใช้ปั๊มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงจุดที่ผมกำลังจะชี้ตัวนี้จะเป็นตัวถ่ายน้ำมันนะครับ แล้วเวลาเราเติมเราเติมที่จุกสีแดงด้านบนนะครับ ส่วนด้านหลังที่อยู่ หลังปั๊มตรงนี้ครับ ใกล้ๆมูเล่ที่ผมชี้ตัวนี้สีดำ ตัวนี้จะเป็นตัวหายใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ห้าแรง สามสูบนะครับ จะมีหม้อกรองมาให้ สาม อัน นะครับ หม้อดำๆนี่จะเป็นหม้อกรองนะครับ ส่วนตรงกลางตัวนี้กล่องสีเทาที่ผมชี้ตัวนี้จะเป็น pressure switch นะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นเช็ควาล์วกันกัด ลูกสีฟ้าๆนั่นนะ ตัวนี้จะเป็นกล่อง magnetic นะครับ เป็นตัวคุมมอเตอร์อีกทีนึง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว safety valve นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ของชุดปั๊ม Puma เองเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าแรงม้าไฟ สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ถือว่าเป็นปั๊ม ห้าแรงม้าที่ถังเล็กที่สุดแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ กระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ ที่ ใช้ลมเยอะๆควรจะใช้ถังเล็กๆจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้มีช่วงให้ปั๊มลมได้มีช่วงตัด นะครับ ถ้าเป็นถังใหญ่มันจะไม่ตัด อันนี้ข้อควรปฏิบัติก็คือการถ่ายน้ำนะครับ ด้านล่างจะมีตัวถ่ายน้ำอยู่นี่ครับ ตัวนี้เลยก็แนะนำให้ลูกค้าทุกท่านถ่ายน้ำเป็นประจำถ่ายบ่อยๆนะครับ ถังจะได้ไม่เป็นสนิม แล้วก็น้ำจะได้ไม่ไป แย่งพื้นที่การกักเก็บลมนะครับ ปริมาณลมจะได้ เก็บเต็มพื้นที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มห้าแรงเนี่ยจะต้องต่อผ่านเบรกเกอร์แล้วนะครับ เราจะใช้เสียบปลั๊กธรรมดาไม่ได้ ไฟสองสายตัวนี้ใช้เบรกเกอร์ของผมที่ร้านจะใช้เป็นเบรกเกอร์ห้าสิบแอมป์นะครับ นี่ก็ใกล้จะตัดแล้วนะครับ เราตั้ง pressure ไว้ที่อยู่ประมาณสิบบาร์ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ ตอนนี้เครื่องตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ pressure gauge กันอีกทีว่าตั้งตัดอยู่ที่ อ่า สิบบาร์นิดๆนะครับ ก็จะเหลื่อมไปนิดนึงครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ